มาดูกลุ่มแรกกันค่ะ ก็คือลิแกนที่เป็น monodentate นะคะ ลิแกน monodentate นะคะ ก็ตัวอย่างอย่างเช่นลิแกนเฮโล พวกฟลูออโรนะคะ คลอโรโบรโมไอโอโด นั่นคือสามารถที่จะให้อิเล็กตรอนกับโลหะสร้างพันธะได้1แขนนะคะ 1พันธะ หรือลิแกน ตัวอื่นๆ อย่างเช่นไฮดรอกไซด์นะคะ ไซยาไนด์ ไทโอไซยาเนต คาร์บอเนต ลิแกนไนโตรนะคะ หรือจะเป็นโมเลกุลที่เป็นกลางอย่างน้ำนะคะ อย่างแอมโมเนีย หรือเป็นลิแกนที่มีความแรงอย่างคาร์บอนิลหรือไนโตรซิลอย่างนี้เป็นต้นนะคะ รวมถึงลิแกนพิริดีน ด้วยนะคะ อันนี้คือกลุ่มที่เป็น monodentate ส่วนกลุ่มที่เป็น bidentate นะคะ bidentate เมื่อกี้พวกเราเจอเอทิลีนไดอะมีน เจอไบพิริดีนนะคะ เจอฟีแนนทรลีน พวกเราเจอตัวออกซาเลโต นะคะ อันนี้ก็คือตัวหลักๆที่เราเขียนมาแล้วเมื่อสักครู่ พอเป็นกลุ่ม polydentate ก็คือให้ได้มากกว่า 2 คู่นะคะ ให้ สร้างพันธะได้มากกว่า 2 แขน ก็ อย่างเช่นลิแกนเทอร์พีเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นเทอร์พิริดีน มีวงพิริดีนอยู่ 3 วงนะคะ แล้วก็เป็น EDTA แล้วก็เป็นพวกพอร์ไฟริน พอร์ไฟริน ต้องบอกเลยว่าหลักๆเนี่ย ที่ครูจะออกข้อสอบเนี่ยเป็น2ชุดนี้ค่ะนะคะ เป็น2ชุดนี้ที่ออกข้อสอบแน่ๆ monodentate กับ bidentate นะคะ เพราะฉะนั้น อยากให้พวกเราเข้าใจวิธีการเขียนโครงสร้างของ สารประกอบเชิงซ้อนพวกนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องของการอ่านชื่อบ้างนะคะ การอ่านชื่อบ้าง การอ่านชื่อของสารประกอบเชิงซ้อนเหล่านี้ครูขออนุญาตเขียนด้านขวาเลยก็แล้วกันนะคะ ไว้ลากไม่ตรงนะคะ ขออภัยค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ตึ๊บ โอเค การอ่านชื่อนะคะ อันนี้เป็นหัวข้อที่2ละ เวลาที่เขียนกับ ปากกา mouse pad นะคะ ครูต้องบอกเลยว่าครูเขียนเหมือนลายมือเหมือนเด็กอนุบาลนะคะ ก็ไม่ทราบจะทำยังไงดี ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เอาละ การอ่านชื่อสารประกอบเชิงซ้อนนะคะ เราจะแบ่งรูปแบบของการอ่านออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันค่ะ แบ่งเป็น 3 ประเภท ประเภทที่ 1 ก็คือ <coughs> เป็นของ สารประกอบเชิงซ้อนที่มีความเป็นกลางนะคะ เป็นกลาง เราจะเรียกเขาว่า neutral complex ตัวนี้เป็นกลางประจุรวมของ complex เป็น0นะคะ อย่างที่2ค่ะ มี0ก็ต้องมีบวกนะคะ เวลาที่เป็นบวกเราจะเรียกเขาว่า cationic complex อันนี้ประจุบวก ตัวที่ 3 มีบวกก็ต้องมีลบค่ะ anionic complex อันนี้จะเป็นประจุลบ นะคะ เอาละวิธีการอ่านชื่อจริงๆไม่ได้ยากเลย เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ไล่ไปดูทีละตัวเลยละกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น neutral complex นะ neutral complex นั้น การอ่านชื่อมีวิธีอ่านดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ ให้อ่านชื่อลิแกนค่ะ ให้อ่านชื่อลิแกนนะคะ ในการอ่านชื่อลิแกนก่อนที่จะไปอ่านชื่อต้องอ่าน คำนำหน้า จะมี prefix อยู่ก็คือจำนวนของลิแกนนะคะ อ่านชื่อลิแกน ตาม ลำดับ ตัวอักษร ภาษาอังกฤษ ตามลำดับตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือ A B A มาก่อน B B มาก่อน C อย่างเงี้ยค่ะ ตามลำดับไปเลย A ถึง Z นะคะ อย่างที่ 2 พวกเราจะต้องอ่านเป็นอย่างแรกนะคะ จริงๆจริงๆ อันนี้คือให้แค่คำนึงถึงนะคำนึงถึงว่าเราจะอ่านลิแกนตามลำดับตัวอักษรนะคะ เมื่อเราเลือกลิแกนที่มีพยัญชนะต้นเนี่ย มีตัวอักษรเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นก่อนนะคะ ให้เลือกลิแกนตัวนั้น แล้วพวกเราก็มาอ่าน จำนวนนะคะ อ่านจำนวน ของ อ่านจำนวนของลิแกนโดยใช้ ภาษากรีกนะคะ อ่านโดยใช้ภาษากรีก ภาษากรีกที่จะใช้คืออะไรบ้าง ถ้ามีจำนวนลิแกนเท่ากับ 1 จริงๆมันคือคำว่า โมโนหรือมอนอนะคะ แต่โดยปกติถ้ามี 1 เรามักไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไม่ต้องพูดถึงจำนวน ไม่ต้องใช้คำว่าโมโนเลยนะคะ ถ้ามีจำนวนเท่ากับ 2 คือได 3 ก็คือไตรนะคะ 4 ก็คือเตตรา 5 คือเพนตะ 6 คือ ขออภัยค่ะ 6 คือเฮกซะ นะคะ 7 เฮปตะอะไรก็ไปเรื่อยนะคะ แต่ในชั้นเรียนของพวกเรานี้นะคะ เราจะเรียนมาถึงเลข coordination เท่ากับ 6 นะคะ ซึ่งเป็นเลข coordination ที่เราเจอได้มากที่สุดนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ต่อไป ถ้าครูให้ดูตัวอย่างนะ ถ้าครูให้ดูตัวอย่าง แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า วิธีการในสองขั้นนี้ค่ะ ที่ครูพูดถึงคืออะไรนะคะ ในขั้นแรกที่ครูบอกว่าให้อ่านชื่อตามลำดับตัวอักษรตัวนี้คือให้คำนึงถึง นะ ตัวนี้คือคำนึงถึง ว่าต้องอ่านอย่างนี้นะคะ เลือกลิแกนก่อน ให้เลือกก่อน ว่าจะอ่านตัวไหนก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วให้อ่านจำนวนที่กำกับลิแกนตัวนั้นนะคะ อ่านจำนวนที่กำกับลิแกนตัวนั้นตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าสมมติว่ามีลิแกนที่เป็นน้ำ อยู่ร่วมกับลิแกนที่เป็น สมมติตัวนี้มี2อ่ะลิแกนแอมโมเนียนะคะ ลิแกนแอมโมเนียมีสัก4อย่างเงี้ยนะคะ น้ำมี2แอมโมเนียมี4น้ำ ชื่อของลิแกนก็คือคำว่า aqua ถูกไหมคะ เป็น aqua หรือ eco ก็ได้ ในขณะที่ลิแกนแอมโมเนียมันคือแอมมีน มันคือแอมมีน เพราะฉะนั้น aqua กับแอมมีน AQ กับ AM อันไหนจะมาก่อนดีคะลูก แน่นอน ถ้าเรานับ A B C D E F นะคะ ตัว M ก็จะต้องมาก่อนตัว Q นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่อ่านเราจะเลือกอ่านตัวนี้ก่อน ขออภัยค่ะพวกเราเดี๋ยวครู อาจจะต้องปิด Wi-Fi นะคะ ขออนุญาตแป๊บเดียวค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ถ้า2ตัวนี้นะคะ aqua กับแอมมีน เราอ่านแอมมีนก่อน แอมมีนมีจำนวนทั้งหมด4ตัว ก็จะเป็นเตตราแอมมีนนะคะ เป็นเตตราแอมมีน 2 ก็จะเป็นไดอะควา เราไม่ได้เลือกลำดับตัวอักษรจากจำนวนที่กำกับลิแกนนะคะ ให้เราเลือกจากชื่อของลิแกนเลยนะ เอาละค่ะ ขั้นถัดไปค่ะ ขั้นที่3นะคะ ขั้นที่3ที่เราจะต้องคำนึงถึง พวกเราอย่าเพิ่งรำคาญครูนะคะ <laughs> ครูเป็นป้าแก่ที่ต้องพยายามเรียนรู้การใช้สื่อทำวิดีโอในเวลาจำกัดนะคะ อ่ะ โอเค อย่างที่3ค่ะที่พวกเราจะต้องอ่านนะคะ ก็คือให้อ่านชื่อลิแกนเสร็จแล้ว สิ่งที่ต้องอ่านถัดไปก็คืออ่านชื่อของโลหะ transition นะคะ อ่านชื่อโลหะ transition โดย ตามด้วยเลข oxidation นะคะ ตามด้วยเลข oxidation ของโลหะนั้นนะคะ ตามด้วยเลข oxidation ของโลหะนั้น ซึ่งเลข oxidation เนี่ย อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกมันคือประจุนะคะ คุณสมบัติอย่างหนึ่งของสารเชิงซ้อนนะคะ ของพวกโลหะ transition คือการมีประจุได้หลายค่า นี้ประจุที่มีหลายค่านั้นพวกเราสามารถทบทวนเรื่องนี้ได้นะคะ จากเอกสารประกอบการสอนของครูจริงๆมันคือสไลด์ PowerPoint นะคะ แต่ว่าครูเซฟมาในรูปของ PDF นะ อยู่ใน LMS นะคะ พวกเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาแล้วก็ศึกษาประกอบร่วมกับไอ้วิดีโออันนี้ที่ครูจัดทำขึ้นมาใหม่นะคะ ทบทวนทั้งสองอันก็จะได้เข้าใจขึ้น ในสไลด์อันนั้นเนี่ยจะมีเรื่องเลข oxidation อธิบายให้พวกเราอยู่นะคะ เอาละ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ ตัวอย่างสารเชิงซ้อนตัวนี้ค่ะ นิกเกิลมีลิแกนเป็นน้ำกับลิแกนเป็นคลอรีนนะคะ ถ้าให้ง่ายอาจจะหาเลขออกซิเดชันของตัวนิกเกิลไว้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะ สาธิตให้พวกเราดูเนาะสมมติว่านิกเกิลเราไม่ทราบเป็น x นะคะน้ำเป็นกลางเพราะฉะนั้นถ้าน้ำเป็นกลางก็คือ 0 0คูณ4ก็ได้0นะคะลิแกนด์อีก2ตัวก็คือตัวคลอรีนนะคะ ลิแกนด์ตัวนี้เนี่ยเป็นคลอโรลิแกนพอเป็นคลอโรลิแกน1ตัวประจุลบ1 2ตัวก็จะกลายเป็นประจุลบ2นะคะประจุรวมของทั้งก้อนนี้ประจุรวมเท่ากับ 0 เพราะเป็นกลางนะคะแปลว่า x ลบ2เท่ากับ0 x เดียวก็จะเท่ากับบวก2วิธีการอ่านชื่อ ไล่ตามลำดับที่ครูบอกพวกเรานะคะอันดับแรกคือเลือกก่อนว่าจะอ่านลิแกนด์ตัวไหนตามพยัญชนะมีลิแกนด์เป็นน้ำก็คือ aqua มีลิแกนด์คลอโรขึ้นต้นด้วยตัว C A กับ C แน่นอน A ต้องมาก่อนนะคะโดยที่ A เนี่ยมีจำนวนของน้ำอยู่ทั้งหมดเตตระตัวนะคะดังนั้นสารเชิงซ้อนตัวนี้เราจะอ่านได้ว่าเตตระอะควา ลิแกนด์คลอโร คือ 2 ก็คือไดนะคะ ไดคลอโร และขั้นที่ 3 ก็คืออ่านชื่อโลหะเขียนติดกันไปเลยค่ะลูกแล้วก็ไม่ต้องเขียนตัวใหญ่นะคะ นิกเกิล tetra aqua dichloro นิกเกิลที่จะลืมไม่ได้เลยคือกำกับเลขออกซิเดชันซึ่งเวลาที่เขียนให้เราเขียนอยู่ในวงเล็บด้วยเลขโรมันนะคะใช้เลขโรมันในการกำกับ ทีนี้เราบอกว่านิกเกิลประจุ2บวกเพราะฉะนั้นกำกับด้วยเลขโรมันที่บอกว่ามันคือ2อย่างนี้นะคะอันนี้คือตัวอย่างของการอ่านชื่อสารเชิงซ้อนที่มีความเป็นกลางค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูสารเชิงซ้อนที่เป็นประจุบวกนะคะเป็น complex ion บวกแล้วก็เป็น complex ion ลบค่ะจะมีวิธีการอ่านในบางส่วนที่คล้ายคลึงกันแล้วก็มีบางส่วนที่แตกต่างกันนะคะ